กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ ในคลิปนี้ครับเราจะมารีวิว Wayne Rooney VS กับ Raul นั่นเองครับ มาดูกันว่า 2 นักเตะนี้ใครจะทำประตูได้มากกว่ากันครับผมเมื่อเข้าสนามด้วยกันนะฮะก็จะเป็น SS ทั้งคู่ครับ ก็อาจจะทำรีวิวช้าหน่อยนะครับเพิ่งได้มานะครับ หลังจากที่ทบทวนอยู่นานนะครับ Wayne Rooney ร่างนี้นะครับได้มาจากการสุ่มกล่องฟรีที่พลาดมาเป็นเกลือนะครับ และก็คือผมตัดสินใจเสี่ยงครับ ก็แอบไปเสี่ยงอยู่คนเดียวครับ ไม่กล้าบันทึกนะครับ ผ่านไป 200 ทองครับ ก็ได้มาครับ Wayne Rooney ร่างนี้นะครับ ก็เป็นการกระทำที่ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับ เพราะว่า ID นี้ผมทำ challenge เอาไว้นะครับ ไม่เติมนะครับ และก็จะรอสุ่มทีเดียวนะครับ ตอนปีใหม่นะครับ ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วครับ ใจแตกกับแพ็กแมนยูนะครับ ร่างวัยหนุ่มอายุ 26 ปีครับ แต่ก็ยังโชคดีครับ ได้ Wayne Rooney มานะครับ ในร่างปี 2011-2012 นะครับ เป็นสไตล์ Hole Player นะครับ AI Magazine Run Long Expert นะครับ Long Ball Expert Long Ranger นะครับ Overall อยู่ที่ 107 นะครับ Awareness 95 Ball Control 95 Dribble 94 ครับ Tight Possession 95 ครับ จ่ายบอลเท่ากันเลยคือ 80 ครับ จบสกอร์อยู่ที่ 91 นะครับ เพื่อนๆ ลูกโค้งนะครับ 87 นะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมปั่นโค้งๆเลยนะฮะ speed ให้มา 89 นะครับ Acceleration ได้อยู่ที่ 94 ครับ Kick Power 93 ครับ Stamina ก็ใช้ได้อยู่นะครับ การใช้เท้าไม่ถนัดนะครับ อยู่ในระดับ High ครับผม Booster สามารถใช้ได้หลาย booster นะครับ ส่วน ID นี้ผมสุ่มได้เป็น Agility นะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของ Speed Acceleration เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สกิลนะครับมีการโหม่งได้นะครับผม สกิลพิเศษมี Phenomenal Finishing แล้วก็ Phenomenal Pass นะครับครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี Fighting Spirit จิตวิญญาณนักสู้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือผมสุ่มได้ Double Touch ด้วยนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ Raul ร่างนี้ครับผมมาในสไตล์ Dummy Runner ครับผมก็ค่าพลังสูสีกันอยู่นะครับเพื่อนๆ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่า 2 ตัวนี้นะครับ พอเอาไปเล่นจริงแล้วใครจะยิงได้มากกว่ากันนะครับผมถือว่าเป็นการวัดกันสนุกๆแล้วกันนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นฟรี daily game นะครับผมของฟรีเลยล่ะที่การันตีได้แน่นอนนะครับแต่ว่าช้าเร็วอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆเองแล้วกันนะฮะ แต่ว่า Rooney นี่ก็คือแบบเพิ่มการวัดดวงไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ <laughs> ว่า คือไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะครับผม การกระทำไม่แนะนำเลยครับที่ทำแบบผมแบบนี้นะครับ ก็อดใจไม่ไหวครับเอาละครับเราเข้ามาดูในเกมกันนะครับผม จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ฝั่งเราได้เคลียร์บอลก่อนนะครับโยนยาวไปนะฮะ จังหวะนี้โดนสกัดมาได้ครับ แล้วก็ Wayne Rooney นะครับผมยิงโอ้โหติดฝั่งตัวเองนะครับแล้วก็ raul ได้ลูกมาแล้วแล้วเปิดโมงครับลูกนี้ บึ้มโอ้โหนะครับโรนัลโดโขกเข้าไปครับผม bullet header นะครับ เพื่อนๆ เร็วมากครับผม โอ้ประตูแรกนะครับตอนนี้ raul ครับผมได้ assist ไป1ประตูแล้วนะครับโอ้โหนะ เอาละครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มหงุดหงิดเล็กน้อยแล้วนะเปิดเกมมาก็โดนไปแล้วครับผม ตอนนี้ raul ครับเป็นผู้นำนะครับ assist ไปก่อน1ลูกนะครับแต่จังหวะนี้ครับผม โดนสกัดไว้ได้นะฮะ ตอนนี้ Wayne Rooney 107ของเราก็ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยนะครับเพื่อนๆ หมูบินของเราฮะ กำลังหาจังหวะอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับผมเป็นไงครับผมโอ้โหนะฮะ โอเว่นซัดไปเต็มข้อเลยครับผมแต่ว่าติดเซฟนะฮะ รอดตัวไปนะครับ ก็ มาลุ้นกันลูกเปิด โมงนะครับจากริมเส้นครับ บึ้ม โอ้โหนะครับไว้ใจได้อยู่นะครับโกของเรานะครับ โกค่าพลัง99นะฮะ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อนนะครับส่วนที่เหลือค่อยไปตามลุ้นเอาครับนี่ก็คือ กลิ่นอายนะครับผมเสน่ห์ของสายฟรีนั่นเองครับผม เราไม่รู้เลยครับว่าเราจะได้ตัวไหน จะเกลือหรือว่าจะโหดนะครับผมดอกนี้จังหวะนี้ครับผมหลุดไปแล้วครับผมแล้วก็วนเวียนวนเวียนนะครับโอ้โหโดน โชคดีนะครับที่ฝั่งเราสกัดไว้ได้นะครับบาติสตูต้าปั่นด้วยซ้ายแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับได้เตะมุมทองครับจังหวะนี้ครับผม บึ้มโอ้โหเต็มหัวแล้วก็โอ้โหเข้าไปแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามครับตีเสมอแล้วนะฮะ1-1ครับผมโอ้โหชื่อทีมทำไมบรรลัยไส้จังเลย มองเห็นแวบๆครับชื่อทีมเขาตั้งได้แบบบรรลัยไส้จริงๆนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหไม่กล้าอ่านเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับโหโดนจิกไปแล้วครับผมไมเคิลโอเว่น อันตรายครับ เผลอเป็นไม่ได้นะครับผม พยายามโยนบอลขึ้นหน้าครับผมแต่ก็โดนสกัดไว้ครับผมเลีโอเนลเมสซี่จังหวะนี้หลุดมาแต่ก็เจอโรดี้ครับผม สกัดเอาไว้ทันนะครับผมบอลหลุดมาที่ Raul อีกครั้งนะผมโอ้โหจะ assist ได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้หมูบินเราอยู่ไหน Rooney ไปนายหลุดแล้วนายไปเลยเรียบร้อยครับผม Wayne Rooney วิ่งไป หมูบินแล้วก็ซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับผมตอนนี้ Wayne Rooney 107ของเราทำงานแล้วครับผมได้ไปอีก1ประตูนะครับตอนนี้ ได้ยิงแล้วนะครับผมอ๋อนะครับ รู้สึกว่าจะข้ามหน้าข้ามตาของ Raul ไปเรียบร้อยนะครับผมยิงเองแล้วลูกนี้เฮ้ยลูกนี้ไปอีกแล้วครับผมหมูบินครับผมแล้วจังหวะนี้ double touch ซัดไปที่เต็มเสาครับผมหลวงพี่เสาช่วยไว้ฮะ <laughs> ถึงแม้ว่า speed นะครับจะไม่ถึง90นะครับแต่ก็วิ่งฉีกได้นะครับไม่ธรรมดานะครับทุกคนเวลาใช้งานจริงแล้วจังหวะที่ speed ต้นนะครับ speed ต้น94ก็ทำให้วิ่งฉีกไปได้เหมือนกันนะครับ Wayne Rooney แล้วก็ Raul นะครับเรามาทบทวนกันหน่อยนะครับ Raul ตอนนี้ได้1 assist นะครับส่วน Wayne Rooney นะครับยิงไปแล้ว1ลูกนะครับผมนี่ฮะ และลูกนี้ครับผมมึมมงชาวร็อกโอ้โหเข้าไปอีกแล้วนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับผม อุ้ยมงสวยครับลูกนี้ครับมาดูภาพช้าอีกทีนะครับเพื่อนๆโอ้โหเต็มหัวเลยครับผมลูกทะลุตะข่ายไปเลยครับผม <laughs> อะไรจะเวอร์ขนาดนั้นนะครับเกือบทะลุครับ <laughs> แล้วถ้า take ตัวโหม่งนี่พี่โคทำเหมือนแบบต้นฉบับตัวจริงเลยนะครับพี่โดเวลากระโดดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม โคตรเท่นะ ดูทรงแล้วทีมตรงข้ามก็เริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้ ต้องพยายาม ตีเสมอให้ได้นะครับผมฝั่งเรายิงไปแล้ว3ลูกนะครับผม Raul assist 1ครับผมพี่โดยิงไป2นะฮะ แล้วก็ Rooney ของเรายิงไป1ลูกนะฮะ ตอนนี้ Raul ยังไม่ได้ยิงสักลูกนะครับผมนะฮะ การ battle ครั้งนี้นะครับมาดูครับว่าใครจะยิงได้มากที่สุดนะครับผมจังหวะนี้หลุดไปอีกแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โห เข้าหรือเปล่าครับลูกนี้โอ้โห เก๋ามาจากดัมมันทัดนะครับผมเกือบรอนะครับผมแต่โดนสกัดดาวรุ่งสกอดเลยฮะ ทีมตรงข้ามนะครับเห็นท่าไม่ดีก็ต้องรีบสกัดไปอย่างเดียวนะครับตอนนี้ Wayne Rooney ครับโอ้โหนะฮะพยายาม press หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนไปหลายลูกแล้วนะตอนนี้โดนดันมาแล้วครับผมเรียบร้อยทำชิ่งกันไปมานะครับผมตอนนี้กาเบรียลบาติสตูต้าแล้วก็โอ้โหนะครับผมเกือบโดนโอเว่นซัดนะครับแต่ว่าฝั่งเราก็สกัดไว้ก่อนนะครับผมโอ้โหเกมเข้มข้นมากครับเพื่อนๆตอนนี้นะ ผ่านไปครับครึ่งแรกแล้วครับเพื่อนๆ โรนัลโดไปทางปีกแล้วเรียบร้อย Wayne Rooney ว่าไง Wayne Rooney เปิดโม ขอไปครับ <coughs> โอ้โห โอ้โหลุ้นจนไอเลยครับเพื่อนๆโอ้โหขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้ดูทีมชื่อนะครับมันลายไส้จริงๆนะครับผม ทำไมตั้งชื่อได้โหดอย่างเลยครับผม เราก็ยังใช้แผนนะครับ long ball counter อยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้
This is a Los Tigres announcement.
แล้วก็แฟรงค์รายกาดของเรานะครับ
With the father of a boy
ค่าพลังก็ยังไม่เต็มครับผมลืมครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน่อยฮะ
a nearby Midwest
ไอตัวนี้อัพยังไม่เต็มครับ ตัวอัพหมดพอดีครับผมเดี๋ยวย้ายก่อนเปลี่ยนก่อนโอ้โหค่าพลัง98เล่นมาตั้งนานนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจับดีแคนไรท์นะครับเอามาลงครับค่าพลังเต็มนะครับผม101ฮะ เอาละครับครึ่งหลังก็ เกมต้องเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะ ตอนนี้เรานำไปแล้วครับ3-1นะฮะ อันดับหนึ่งนั่นก็คือ Wayne Rooney นะครับตอนนี้ชนะ raul ไปแล้วนะครับผม นำไป1ประตูนะครับ raul ยังไม่ยิงครับ แอสซิสต์ได้1เท่านั้นเองนะครับผม ก็เป็น SS ทั้งคู่นะครับ ชุลมุนกันอยู่หน้าประตูครับผมแล้วก็เคลียร์บอลออกมาได้ครับผมแต่ก็ได้ไม่นานนะครับ เอาละครับจังหวะนี้นะครับ Wayne Rooney นะครับชิ่งไปต่อที่ดีเคนไรท์นะฮะ ดีเคนไรท์ต่อออกมาไปเรื่อยๆครับผมต่อไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ไปถึงข้างหน้าไหมไม่ถึงครับผม ยังไม่ผ่านนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาละครับได้บอลมาอีกทีครับผม ดึงขึ้นหน้านะครับจังหวะนี้ raul โอ้โห raul พยายามจะยิงครับแต่ยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้สักลูกเลยครับผม การเวียดครั้งนี้แล้วก็ทำไงครับจังหวะนี้เลี้ยงเดี่ยวโอ้โหนะ ไม่ผ่านครับผม ก็แน่นอนแหละครับว่าไม่ผ่านไปง่ายๆครับเพราะตรงข้ามนะครับมีฟันไดคุมอยู่นะครับและจังหวะนี้ครับผม นะฮะ เกือบเป็นประตูแล้วนะครับเฉียวเสาไปแค่1/4ไมครอนเท่านั้นเองนะครับ raul ซัดเต็มข้อเลยครับแต่ก็ไม่ตรงครับผม เสียดายนะครับเฉียวไปหน่อยเดียวเองครับผม บอลหลุดไปแล้วครับบาติสตูต้านะครับผม หาจังหวะยิงนะครับผมโอ้โหนะฮะม้วนตัวจน หน้ามืดนะครับ ยิงไม่เข้านะครับผมฝั่งเราครับผมหลุดไปแล้วครับดอกนี้เรียบร้อยครับผมคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้หลุดเดียวแล้วก็ซัดไปเต็มข้อครับเรียบร้อยครับผมนี่ฮะไม่พลาดนะครับผม phenomenal finishing นะครับผมโอ้พี่โดเฉิดฉายครับพี่โดเป็นพระเอกครับวันนี้ยิงคนเดียว3ลูกไปแล้วนะครับผมจากการยิง2ลูกแล้วก็การโหม่ง1ลูกนะครับผม การ battle ระหว่าง raul กับรูนี่ตอนนี้นะครับ raul ยังตามหลังอยู่นะครับผมแล้วจังหวะนี้ครับมาติสุต้าครับผมพยายามที่จะปั่นนะครับผมแต่ก็ติดนะครับผมจังหวะนี้นะฮะโอเว่นพยายามที่จะซัดนะครับแต่ก็เจอผู้รักษาประตูของเรานะครับเซฟไว้ได้ซะก่อนนะครับผม ฝั่งเราก็นำไปแล้วครับ 4-1 ครับ เกมฝั่งเราก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับความกดดันนั้นปล่อยไว้ให้เป็นอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับผม <laughs> ตอนนี้ครับผมโดน press หนักแล้วครับผม ฝั่งเราก็พยายามสกัดกั้นเอาไว้นะครับผม ลูกนี้ครับหลุดไปแล้ว raul ครับจะได้เฉิดฉายหรือเปล่า raul แล้วก็ส่งให้ Wayne Rooney โอ้โหนะฮะ เกือบเป็นประตูเหมือนกันนะครับผม SS ทั้งสองตัวนี้ทำงานเข้ากันดีนะครับผมโอ้มีการ จ่ายบอลกันชิงบอลกันดีอยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ฝั่งตรงข้ามหลุดไปแล้วครับผมพยายามที่จะตีตื้นครับโอ้โห ไม่ได้สักลูกครับฝั่งเราครับหลุดมาที่ Rooney แล้วก็ชิงไปที่โรนัลโดพลิกตัวแล้วก็สับโยก double touch ไปนะครับเตะเบาไปหน่อยครับเลยไม่เข้าฮะ อยู่ในช่วงท้ายๆเกมแล้วนะครับผม วินาทีสุดท้ายครับเรามาดูกันว่า raul จะยิงได้หรือเปล่านะครับผม ก็ถือว่าสูสีกันนะครับวันนี้ดูเหมือนว่า Wayne Rooney ของเราจะชนะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับการ battle นะครับ VS ระหว่าง raul และก็ Wayne Rooney นะครับใครจะยิงได้มากกว่ากันนะครับโอเคครับผลออกมาแล้วนะครับ Wayne Rooney ชนะไปนะครับผมพระเอกของเรานะครับผมเจ้าหมูบินนะครับผมพริ้วจริงๆนะครับผมในแมตช์นี้นะครับก็คนที่ยิงมากที่สุดก็คือพี่โดนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็คือการยืนกันระหว่าง โรนัลโดนะครับ Wayne Rooney แล้วก็ raul นะครับ3ตัวนี้ยืนคู่กันผมก็ว่าเป็น3 combo ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปจนถึงช่วงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่ามีความเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้างนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับไปก่อนนะบ๊ายบาย